ก่อนหน้านี้โรงเรียนของเราประสบปัญหาที่คุณครูต้องใช้เวลามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับการทำเอกสาร จนแทบไม่มีเวลาทุ่มเทให้กับการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ การตัดสินใจในการบริหารโรงเรียน ส่วนใหญ่ต้องอาศัยประสบการณ์เป็นหลัก เพราะไม่มีข้อมูลที่แม่นยำมาสนับสนุน และที่สำคัญ การดูแลนักเรียนทำได้เพียงแบบรวมๆ ไม่สามารถลงลึกถึงปัญหาและความต้องการของนักเรียนแต่ละคนได้ แต่ในวันนี้โรงเรียนบ้านเชียงดาวของเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เราใช้แนวคิดของ ยู เอส Curve การพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนแบ่งเป็น สาม ระยะ คือระยะใช้ได้ ระยะใช้เป็น และระยะใช้พัฒนา ซึ่งแต่ละระยะมีเป้าหมายและกระบวนการที่ชัดเจน วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพื่อเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนอื่นที่กำลังเผชิญความท้าทายเช่นเดียวกับโรงเรียนเราที่เคยเป็นมา
เมื่อเริ่มต้นนำระบบ Q-info มาใช้ในโรงเรียน เราใช้กระบวนการที่เรียกว่า พี เอ โอ อาร์ เป็นเข็มทิศนำทางการพัฒนา เริ่มจากขั้นวางแผนหรือ Plan การเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้องจัดระเบียบข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดให้เป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรของโรงเรียน ไปจนถึงระบบการวัดและประเมินผล และที่สำคัญ เราให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมของบุคลากร โดยวางแผนการฝึกอบรมอย่างเป็นระบบ จากนั้นเข้าสู่ขั้นปฏิบัติ หรือ Act เราแบ่งการทำงานออกเป็นสี่ส่วนที่ชัดเจน มีแอดมินของโรงเรียนที่เปรียบเสมือนผู้ดูแลระบบหลัก คอยจัดการเรื่องสิทธิการใช้งานต่างๆ มีฝ่ายทะเบียนวัดผลที่รับผิดชอบข้อมูลการศึกษาและตารางเรียน มีครูผู้สอนที่คอยบันทึกข้อมูลการเรียนการสอน และมีส่วนของการจัดทำรายงานและเอกสารต่างๆ ในขั้นการสังเกตหรือ observe เราวางระบบการนิเทศติดตามอย่างเข้มข้น โดยฝ่ายวิชาการและฝ่ายวัดผลจะทำการนิเทศถึง สาม ครั้งต่อภาคเรียน คอยตรวจสอบทั้งความถูกต้องของข้อมูลนักเรียน การบันทึกคะแนน และการประเมินผล เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และสุดท้ายในขั้นสะท้อนผลหรือ reflect เราจะนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการนิเทศ มาวิเคราะห์ร่วมกัน หาจุดที่ต้องปรับปรุง และวางแผนการพัฒนาในรอบต่อไป ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เมื่อก้าวเข้าสู่ระยะใช้เป็น เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในการใช้งานระบบ Q-info ที่โรงเรียนบ้านเชียงดาว ผ่านการพัฒนา หก ด้านหลักที่สำคัญ เราสามารถเช็คชื่อนักเรียนผ่านมือถือได้ทันทีที่เข้าชั้นเรียน ข้อมูลทุกอย่างถูกบันทึกแบบ Real Time ทั้งการเข้าเรียน คะแนน และพฤติกรรมต่างๆที่สำคัญ ดังนั้น ครูสามารถเข้าถึงข้อมูลนักเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลาเพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็ว การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ระบบช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเรียนของนักเรียนได้ทุกมิติ เราสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่านักเรียนคนไหนมีความเสี่ยงที่จะออกกลางคัน การนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ เราใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการปรับปรุงหลักสูตร และวิธีการสอน จัดกลุ่มนักเรียนตามความสามารถ ทำให้การร่วมมือกันพัฒนานักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การลดภาระงานครู ระบบช่วยสร้างรายงานและเอกสารต่างๆโดยอัตโนมัติ ลดการทำงานซ้ำซ้อน ครูสามารถดึงข้อมูลออกมาใช้ได้หลากหลายรูปแบบตามต้องการ การปรับตัวและพัฒนา เราจัดอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาทักษะการใช้งาน มีทีมพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือ และรับฟังความเห็นจากผู้ใช้งาน เพื่อปรับปรุงระบบให้ดียิ่งขึ้น การใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียน เราสามารถติดตามพัฒนาการของนักเรียนได้อย่างใกล้ชิด ปรับแผนการสอนให้เหมาะสมกับแต่ละคน และจัดกิจกรรมเสริมทักษะที่จำเป็นได้ตรงจุด จากการนำระบบ Q-info มาใช้ในโรงเรียนบ้านเชียงดาว เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจในทุกด้าน ไม่เพียงแต่ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังสร้างวัฒนธรรม การใช้ข้อมูลในการพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างแท้จริง เริ่มจากฝ่ายบริหารวิชาการ เราสามารถยกระดับการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ข้อมูลจากระบบในการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นำไปสู่การปรับปรุงหลักสูตร และวิธีการสอนที่ตรงจุด อีกทั้งได้ดึงข้อมูลผลการประเมินด้านต่างๆ มาขยายผลเพื่อจัดทำโครงการ อาทิ โครงการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์เฉพาะด้าน โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อ และโครงการเปิดบ้านวิชาการ ในส่วนของฝ่ายบริหารทั่วไป เราใช้ข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนรอบด้าน โดยผ่านการวางแผนการจัดทำโครงการที่เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม การจัดการพื้นที่ในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด การดูแลด้านสุขภาพและโภชนาการ รวมถึงการสร้างระบบความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ สำหรับฝ่ายบริหารงานบุคคล ระบบช่วยให้เราบริหารทรัพยากรบุคคลได้อย่างแม่นยำ ตั้งแต่การวางแผนอัตรากำลัง การพัฒนาบุคลากรตามความต้องการที่แท้จริง การประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นธรรม ไปจนถึงการสร้างโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และโครงการจัดจ้างครูและบุคลากรของโรงเรียน และสุดท้าย ฝ่ายบริหารงานนโยบาย แผน และการเงิน สามารถใช้ข้อมูลในการวางแผนกลยุทธ์ และจัดสรรงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการต่างๆ ผ่านโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการ โครงการกำกับติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการศึกษา และพัฒนาระบบติดตามประเมินผลที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่โครงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี การพัฒนาทั้งสี่ฝ่ายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแยกส่วน แต่เชื่อมโยงและสนับสนุนซึ่งกันและกัน
จากการเดินทางพัฒนาผ่านระบบ Q-info ของโรงเรียนบ้านเชียงดาว ตั้งแต่ระยะใช้ได้สู่ระยะใช้เป็น และกำลังจะก้าวสู่ระยะใช้พัฒนา เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น การทำงานของครูที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือผลลัพธ์ที่วัดได้ แต่คือการเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดและวัฒนธรรมการทำงานของเรา จากการทำงานแยกส่วนมาเป็นบูรณาการร่วมกันของทุกฝ่าย และจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาเป็นการวางแผนเชิงระบบ วันนี้โรงเรียนบ้านเชียงดาวพร้อมที่จะเป็นต้นแบบและแบ่งปันประสบการณ์การใช้ Q-info ให้กับโรงเรียนอื่น เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยระบบข้อมูลสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับการศึกษาไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน